ก็มาเจอกันกับ
อ่ะ
reaction เรามาดูด้วยกัน
มาเจอกันอีกแล้ว
ชอบวิดีโอไหนทิ้งคอมเมนต์นะคะ
มันรู้กันฉันว่าอันเนี้ยมันต้องเป็นวิดีโอที่แบบ
เขาจะต้องหาคลิปที่สนุกสนุกให้เราแน่ๆ
มาเริ่มกัน
เอาไม่
เฮ้ย
มา
อะโบดีไฟโบดีไฟ
เอ้ยเอามาอ้า
ไป
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
ไม่โดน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 
เฮ้ย โทษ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  โอ้
อุ้ยคือแบบ
โห
เฮ้ยแค่เส้นได้อะ
โธ่
เออเหมือนชีวิตแขวนอยู่บนเส้นได้อ่ะจริงปะพูดผิดมากอ่ะอันนี้
หวุดหวิดเลยนะเมื่อกี้ อันนี้เป็นลม
ลมยังมีเปลี่ยนแปลงทิศทางอ่ะมาอายา
แต่น้องไม่ไปไหนเฮ้ยน้องกลับมาหาเจ้าของ
เออ
น้องไปแล้วน้องกลับมา น้องมาเที่ยว
เธอมันเป็นไปได้ไงอ่ะคือแบบน้อยครั้งอ่ะที่จะเกิดอะไรแบบนี้อ่ะ
ใช่ ว้าย
โดนป้าโดนป้า
โดน
จริงเหรอ หุย รอด
แต่เอารอดเหรอรอดได้ไงอ่ะ ว้ายปะ
คือมันจะต้องมีบุญวาสนาขนาดไหนอ่ะไม่ลงทำแล้วไม่ตายทั้งคู่อ่ะ
ใช่ แล้วก็ไม่ไม่เป็นอะไรด้วยนะ
เออ
โหโห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่ะเอาเอาเอา
โห โอ้โอ้ย
เอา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 
ไปไหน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 
ไปไหนอ่ะ
ว้าย อ๋อไม่ลง
ไม่ลงไม่ลง
ไม่ลง
ลงไปนี่คือตกเหวเลยนะ
ก็คือตกเลยนะตุยลีเย่เลยนะเอ้
อ่ะ อ่ะ
ยอันนี้ไอ้ไอ้
แล้วจะขับอะไรขนาดนั้นล่ะ
เดี๋ยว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 
แล้วจะซิกแซกอะไรขนาดนั้นล่ะเฮ้ย
เป็น Fast and Furious เนี่ยคือ
คือแบบในหนังแค่นั้นใช่ไหมมันแค่ในหนังใช่ป่ะ
อันนี้มันเรื่องจริงเธอ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เธอเขาสามารถที่จะแบบหลบ
เฮ้ย เอียงรถแล้วก็แบบหลบใต้สะพานได้อ่ะเธอดูดิไม่งั้นนะมันก็จะแบบตัดสะพานไปเฮ้ยเขาเก่งจังเลยอ่ะ
หลบใต้สะพานได้อ่ะ เฮ้ย มันอยู่ที่ยางรถยนต์
อย่างไร
ก็ถ้ามันไม่เหนียวไม่แน่นอ่ะมันก็คงปลิวไปทางไหนก็ไม่รู้อ่ะอ๋อ
อ่ะเธอเธอ ว้ายระวังพ่อคุณพนม ว้าว ว้าว
แล้วตัวเองก็มาล้มมาคือแบบได้ทุกเมื่ออย่าอย่า
อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกที่ อย่าประมาท
เอาเหรอ
จะอะไรเลย
อย่าหยุดคิดถึงฉัน
ว้าย
โอ้
อันนี้เป็น
อย่าลืมกดติดตามพวกเราด้วยนะคะ
ค่ะ
มันแซ่บมากเฮ้ย
เฮ้ย เขารถเฉียวแต่ดี
คือแบบ
ที่รอด
วินาทีเดียวอ่ะรอดอ่ะคือทุกวินาทีมันมีอุบัติเหตุได้เสมอถ้าเราหายใจไม่
ใช่
ครบถ้วน
หายใจไม่ครบรวดเลย
อันนี้ ในห้องทดลอง
เฮ้ย
ห้อง
เฮ้ยไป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 หัวหัวหัวไปไปแล้วหัว หัวไปได้แย่
ไปละ
เออไม่ไปเตอะ
อ๋อ
เออไม่ไปเตอะอันน่ะหมอหูตัวกับไม่ไปเตอะ
อ๋อ โหเซ็งมากเลยอย่างชีวิตนี้
ฉันฉันไม่เซ็งอะไรฉันก็สมน้ำหน้าแล้วล่ะขนาดไฟไหม้ขนาดนั้นก็ไม่รู้ตัวนะ
เอ้ย เออมันยังไม่รู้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 
ก็คือปล่อยมันไหม้ไปเลยอ่ะ
ดีนะที่มันยังไม่เสียโฉมมาหล่อเลยนะอ้าย
ใช่อุ้ย โอ๊ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนฉันคิดถึงไอ้พวกที่ทำจมูกมา
โอ้โห
อุ้ยแซ่บ
อย่าหาไปนะ อ่ะอันโอ้ยฉันชอบอันนี้แกล้งเพื่อนแบบสระผมน้ำยาไม่หมดสักทีอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะอะไรวะอะไรอ่ะ หุยเฮ้ย
น้ำยาไม่หมดสักที
แก แกล้งใครรู้ไหม
แกล้งใคร
แกล้งโบ
โอ้ย
เปลี่ยนเพดาน
เอาสิ
ฉันว่าน่าจะสนุกอ่ะ
ลองดูเนี่ยเธอแล้วมันก็ไม่หมดสักทีเขาก็
เออ
น่าจะรำคาญอยู่นะ
อะไรอ่ะแต่ว่าถ้าโดนกับโบมันน่าจะสนุกนะทุกคนเห็นด้วยไหมทิ้งคอมเมนต์เยอะๆนะ
แกล้งโบทำไมล่ะอ่ะอันนี้เป็นเหมือนการตัดซุง
อ้าว อ่ะ ชาชาชักกระเดวเยี่ยวเยี่ยวว้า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 วฮุบ
ชา ชา ว้าย ว้าย
อุ้ยโทษ
ตอนแรกเธอคิดไหม
เขาก็ไม่คาดคิดไหมอ่ะว่าเป็นไม้ผุอ่ะ
ฉัน เออไม่ไม่คือมันเอ็นขนาดนั้นแล้วอะมันก็ต้องแบบรู้แล้วป้าว่ามันเป็นไม้ผุอะ
โอ้ ผุพองเหรอ เออ
ว้ายว้าย
ย่าเธอกระจกแตกเลยอ่ะเขาเบรกทันหรือเปล่าเสียวไส้
ก็ ฉันว่าทันนะเพราะว่า
โอ้ยจับได้จากกล้องหน้ารถเธอ
ก็จับได้เหมือนเตะก็ยังดีที่มันแบบน่าแค่กระจกแตกว้ายว้ายนอนนอนเลย
เออเป๊ะอืม เฮ้ยเขาลมมันแรงอ่ะลมแรงเดี๋ยวก่อนนะมันเกิดอะไรขึ้น
ลมเหรอ ลมพัดเหรอเมื่อกี้ ลม
เออ
ลมจริงด้วย
เออลมแรงมาก
หุยแรงขนาดนี้เลยเหรอ
มีมีบ้านที่ที่ต่างประเทศอ่ะเขามีก็แบบพวกพายุทอร์นาโดไง
โอ้ อุ้ยฉันเสียวนี้
เออเออเฮ้ย
อุ้ยอย่านะอย่านะผู้ชายด้วย
อ่า
ว้ายจะมาแล้วจะมาแล้วอ้ายไปแล้ว
อ่า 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 อ่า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 
อ๋อ
อ่า
เป็นไรอ่ะ
เอ
โอ้
ยอ่า
ยไอ้
อ่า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 
มันก็คือขาดไปหมดเลยอ่ะ
อ่า อ่า อ่าอ่าอ่า
กางเกงก็ขาดหมดเลยอ่ะเออแล้วแล้วทำไม
แล้วจะขึ้นอะไรแบบนั้นล่ะและไอ้คนกดทำไมไม่อยู่ stop ไอ้ประตูรีโมทก่อนล่ะเฮ้ยบ้านใครที่มีประตูรีโมทก็ แล้วล้มทำไมตอนนั้นน่ะกูคือโอ้ยเสียวว่ะ
ก็เขาสะดุดไงโจ
แต่เป็นทางม้าลายเขาน่าจะเขาควรจะหยุดนะอ่ะ
ใช่ ว้ายตกแล้วไปตก
เอ้ย
ตก ตอนแรกนึกว่าจะไม่ตกแล้วก็ตกเธอน่ากลัวการตกลงไปในน้ำอะไรแบบเนี้ย
เธอ เออแล้วถ้าเขาแบบเป็นลมขึ้นมาแบบเนี้ยเฮ้ย
ก็คือจมลงไปเลยนะระวังนะโอ้
คือแบบ
โอ้ ว้ายว้าย
โอ้ยสเก็ตบอร์ด ใครที่พวกเล่นอะไรพวกเสียวๆเนี่ยมันจะต้องมาดูพวกคลิปแบบนี้มั่งนะแบบเอ้ยฉันเสียว
โอ้ไม่ไหวอ่ะ อุ้ย
ว่าเสียวฉันคือฉันฉันกลัว
มีจักรยานนะ
เป็นไรเปล่า
โอ้ยคุณผู้ชายเด็กผู้ชายจักร
เดี๋ยวก่อนนะเธอเธอรู้สึกว่าเธอจะรู้สึกดีกว่าฉันอะเฮ้ย
อ้าว เฮ้ยมันเสียวน่ะ
อะอะไร
น้ำแข็งสาดน้ำเป็นน้ำแข็ง
อะ อะลงไปไหน
เอออ้ายอ้าย
โอ้โหโอ้โห
ลงไปเลยจ้า
โอ้ my god ไอตอนทุบไม่เป็นอะไรโอ้ยเย็นไหมอะ
ก้าวแรกไม่เป็นไร
โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ไปก็คือแบบ
ก้าวต่อไป จมลงไปเลยจ้า
ว้า ยเสียวไส้
ก็อุบัติเหตุแหละ
อันนี้ รถมันไปเองนะทุกคน
รถไหล ว้าย ต้ม ต้ม
อื
ต้ม
ม
เนี่ยไม่ใส่เบรกมือนะเอออันนี้ด้วย
เฮ้ยอันนี้ก็ไปกับ
ลากไปกับรถอะไรนะ
อ่าลากถังขยะไปด้วยอ่ะ
ถังขยะ
อ่ะอ่ะอ่ะยังไงล่ะเอา
อ้าว ถังขยะก็ไหลไปเลยแล้วก็
ถังขยะก็ไหลอารมณ์ตุงนางอ่ะแล้วไงต่อ
ของก็ โอ้โหไหลโห เสียเวลาเก็บกวาดแน่นอนเลยอ่ะ
เออวันที่โชคร้ายอ่ะ
โหโหโหเธอเห็นไหม
แล้วทำไมต้องแซงซ้ายอ่ะ
อ้ายปาดปาดหน้า
เอา เฮ้ยปาดไปปาดมาเอาเป็นไงล่ะ
แล้วก็จอดแต่ไม่ชนใครเลย
เฮ้ย
ก็ยังโอเค
ก็ยังถือว่าแบบเออ
ก็แบบก้าวไปเลยอ่ะ
เธอเขาแบบโชว์ความสามารถแบบนี้ได้ด้วยเหรอฉันว่าไม่ใช่อ่ะ
โหล ฉันว่าเป็นอุบัติเหตุป่ะ
โกโกวาทูซีเซียกุงะกะ
โก ซีซีมาซีมีดาเฮ โกนจิ อ้าว ว้าย อ้า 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 อ้า
โดนล่า แซ่
เออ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 ไปเลยจ้าไปเลยจ้าเออ ว้าย ว้าย
ผิดท่า
โอ๊ย
เอ้ยแล้วปากแตกเลยอะเธอเขาถึงบ้อกไว้ห้ามเล่นอะไรแบบนี้อุ้ยทุกคนเสียวคลิปไหนอะบอกเราด้วยนะ
โอ แล้วก็พุ่งเข้าไปเลยอ่ะ เฮ้ย
ขอให้ทุกคนปลอดภัย
ขอให้ทุกคนปลอดภัยโอ้ยขอให้ทุกคนปลอดภัยค่ะปุ๊บปุ๊บปั๊บ
ฉันเสียว แต่รู้สึกว่าแจ็คกี้จะแบบเสียวไส้กับไอ้คลิปเมื่อกี้มาก